สวัสดีครับ วันนี้ขอเข้าร่วมกระแสเซเว่นอีเลฟเว่นในสปป.ลาว การที่บริษัท ซี พี ออล ได้เข้าไปเปิดร้านสะดวกซื้อแบรนด์ดังคือ เซเว่นอีเลฟเว่น ในลาวเป็นสาขาแรก และได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ให้การตอบรับเป็นอย่างดียิ่ง มีทั้งไปเพื่ออุดหนุนเพราะต้องการลิ้มรสทดลองสินค้าจากประเทศไทยที่ได้รับความนิยมอยู่แล้ว หรือบางส่วนต้องการไปเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยตาตัวเอง บ้างก็ไปเช็คอินตามกระแสนิยม ทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นแทบแตกด้วยกระแสคลื่นผู้ต้องการไปสัมผัสบรรยากาศ พนักงานทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ทันต่อการบริการลูกค้า แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ทันต่อความต้องการสินค้าหลายๆอย่างหมดไปจากชั้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ชั้นสินค้าว่างเปล่า เพราะพนักงานต้องเติมสินค้าเท่าไหร่ก็ยังไม่เพียงพอต่อผู้บริโภค ด้วยคุณภาพสินค้าเดียวกับสินค้าในประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากประชาชนลาวอยู่แล้ว ว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากกว่าสินค้าจากจีน เวียดนาม หรือแม้กระทั่งสินค้าที่ผลิตในประเทศลาวเองก็ตาม บวกกับราคาสินค้าที่ใกล้เคียงกับการซื้อในประเทศไทย ทำให้ลูกค้าชาวลาวตัดสินใจได้ไม่ยากเลย ที่จะเลือกซื้อสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่น การที่เซเว่นอีเลฟเว่นมาเปิดให้บริการ ทำให้ช่องทางเลือกของผู้ซื้อมีมากขึ้น เพราะเซเว่นอีเลฟเว่นได้นำสินค้ามาให้บริการในราคาที่มาตรฐาน ต่างกับร้านค้าปลีกทั่วไปของลาว ที่ขายสินค้าชนิดเดียวกันกับเซเว่น แต่ต้องขายในราคาที่สูงกว่า เพราะกลไกการตลาดที่ด้อยกว่า จึงไม่สามารถทำราคาให้ต่ำหรือเท่าเทียมกับสินค้าของเซเว่นอีเลฟเว่นได้ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ร้านค้าโชห่วยดั้งเดิม ที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกับเซเว่นอีเลฟเว่นต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน แต่จะเผชิญกับปัญหานั้นในระยะสั้นหรือยาวเพียงไร ก็ต้องมาตามดูกันต่อไป แต่แน่ๆโชห่วยเดิมสู้เซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้แน่นอน เท่าที่เห็นข้อดีของเซเว่นอีเลฟเว่นที่เข้ามาเปิดให้บริการในลาวในช่วงนี้ได้เป็นบางส่วนคือ สวนวิกฤตเงินเฟ้อของลาวที่เงินกีบกำลังตกต่ำ มีอัตราเงินเฟ้ออย่างหนัก จนเกือบจะถูกขนานนามว่าเงินขยะ คือไม่มีใครอยากรับเพื่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้ว แต่เซเว่นอีเลฟเว่นกลับกล้ารับเฉพาะเงินกีบเท่านั้นด้วย เชื่อว่าเหตุผลนี้จะทำให้ชาวลาวหันมามีมุมมองที่ดี และเชื่อถือเงินของชาติตนมากยิ่งขึ้น เซเว่นอีเลฟเว่นยังช่วยตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ไม่ให้มีการปรับตัวมากจนเกินไป เพราะอาจจะมีการอ้างอิงราคาจากสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่นมาเป็นตัวเปรียบเทียบได้ ถือได้ว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเข้ามาในสปป.ลาวครั้งนี้ คงจะชี้ให้เห็นได้ว่าแท้ที่จริงแล้วลาวยังมีกำลังซื้อที่น่าสนใจ ที่ผ่านมาอาจจะด้วยกระแสด้านลบในด้านต่างๆ ทำให้คนลาวไม่กล้าที่จะใช้เงินสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะใช้ก็พยายามที่จะปล่อยเงินกีบออก และเก็บเงินต่างประเทศไว้ ซึ่งนั่นเท่ากับเป็นการซ้ำเติมประเทศชาติของตนให้ตกที่นั่งลำบากมากยิ่งขึ้น ความเชื่อมั่นของคนในประเทศเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งของระบบเศรษฐกิจ เพราะถ้าคนในชาติไม่ไว้วางใจ ไม่เชื่อมั่น ไม่ให้ความร่วมมือแล้ว ก็ยากที่นักเศรษฐศาสตร์คนไหนจะหามาตรการใดๆมาบำบัด ดังนั้นการที่เซเว่นอีเลฟเว่นมาครั้งนี้ สามารถที่จะดึงให้ผู้บริโภคออกมาจับจ่ายใช้สอยได้ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง รัฐบาลควรที่จะลองหันมามองและถอดบทเรียนเพื่อประโยชน์ในการเยียวยาเศรษฐกิจในประเทศ และเซเว่นอีเลฟเว่นน่าจะเป็นต้นแบบให้รัฐบาลลาวขยายไปใช้กับธุรกิจอื่น เพราะอาจตอบสนองสิ่งที่รัฐบาลต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้น หากได้รับความร่วมมือจากประชาชนชาวสปป.ลาวและเพื่อนบ้านรอบๆแล้ว เชื่อว่าเศรษฐกิจของลาวน่าจะหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ในที่สุด ผมขอเป็นกำลังใจให้ทั้งรัฐบาลและประชาชนชาวสปป.ลาวครับ